มีใครบ้างตอบได้ เราจะสื่อสารใครสักคนเนี่ย เราเห็นคนนี้ปุ๊บเราชอบ
ภาษาครับ
นะ อันนี้ ท่าทาง ถ้าภาษาก็พูดไปบอกรักเลย การสื่อสารที่ดีที่สุดคืออะไร ตอบ
ก็เป็นสัญลักษณ์
การสื่อสารที่ดีที่สุดคือการฟังครับท่านจำไว้ การฟังครับเวลาเขามีความทุกข์ เขามาระบายอะไรหรือเขามาพูดอะไร ฟังเขานิดหนึ่ง การสื่อสารที่ดีที่สุดคือการฟังครับ ท่านไม่ได้พูดอะไรท่านแค่ฟัง นั่นคือสุดยอดของการสื่อสารครับ เวลาเจ้าวาดให้โอวาทท่านนั่งฟัง นั่นแหละคือการสื่อสารที่ดีที่สุด การฟังครับไม่ใช่การพูด ท่านจำไว้เลยนะท่านนึกว่าสื่อสารคือพูดใช่ไหมปาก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 โป่ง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 ท่านนึกว่ามันดีที่สุดแล้วคือการแจ้งให้ทราบพูดตลอดเลยการสื่อสารที่ดีที่สุดไม่ใช่การพูดครับดีที่สุดคือการฟัง ท่านรู้จักฟังลูกศิษย์ท่านรู้จักฟังเด็กวัดท่านรู้จักฟังเจ้าวาดรู้จักใครฟังใครก็ได้ เป็นเพื่อนเราก็ฟังเขานั่นคือการสื่อสาร แต่คนส่วนใหญ่การสื่อสารคือพูดใช่ไหมคิดว่าพูดในเทศ แต่จริงๆแล้ว การรู้จักฟังผู้อื่นนั่นแหละคือการสื่อสารที่ดีที่สุดโอเคไหม ตอบได้นะ ท่านต้องรู้จักฟังแย้มบ้างแย้มแย้มไม่สบายวันนี้ให้เขาระบายเขาจะไม่สบายใจว่าตอนนี้ แฟนทิ้งเขาไปฟังเขานิดนึงอย่างเงี้ยนั่นแค่ฟัง การสื่อสารก็เกิดแล้ว ยังไม่ต้องเปิดปากเลยนะนั้นญาติโยมพูดอะไรก็ฟังเขาบ้างบางทีเขาต้องการให้วัดเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ฟังเขา นั่นคือการสื่อสารที่ดีที่สุดครับ ส่วนการใช้คำพูดเป็นการสื่อสารที่ดี อันที่สอง ท่าทางก็เป็นการสื่อสารที่ดีที่สามแต่ดีที่สุดคือ ฟังนะจบ หลักการมันมีหลักอะไรวะ รูปแบบเป็นแบบไหน หลักการมันเป็นทฤษฎีครับรูปแบบคือ มันเป็นแบบไหนอะถึงดีที่สุดหลักการทฤษฎีนะรูปแบบคือเราจะเลือกเอาแบบไหนถ้าเราจะซื้อเทคโนโลยีเราจะเอาแบบดิจิตอลหรืออนาล็อกปัจจุบัน
ดิจิตอล
ดิจิตอลดีที่สุดคมชัดลึก แต่แพงชิบเป๋ง แต่อนาล็อกถูก ช้า
ของดีต้องสู้กับราคา
ถูกต้องครับอ่ะวิธีการ สื่อคำสอนพระพุทธเจ้าวิชานี้ จะเรียนว่าเรารู้คำสอนพระพุทธเจ้าแล้วเราจะเอา คำสอนพระพุทธเจ้านี้ไปสื่อกับชาวบ้านยังไง ให้มันโป๊ะ ให้ชาวบ้านเข้าใจง่ายๆเพราะเขาไม่เคยเรียนบาลีมาเช่นเราจะสื่อสารว่า อะไรคือวินัยแบบนี้ ทำไมวินัยจึงเท่ากับความสำเร็จ เรารู้แล้วว่าวินัยสำคัญมากในการใช้ชีวิต มันเท่ากับความสำเร็จแต่เราจะสื่อเขายังไงแหละ ให้เขารู้ว่า ที่ว่ามันสำคัญมันเท่ากับความสำเร็จเนี่ยมันคือมันเป็นยังไงเราต้องมีสื่อใช่ไหม ใช่ไหม เรารู้แต่เอ๊ะกูจะสื่อยังไงว่าเทศเนี่ย ผมเทศเนี่ยผมจะไม่เทศโดยใช้ใบ ผมไม่อ่านครับถ้าผมอ่านผมใบไม่เป็นเลยนะผมต้องเทศ ผมจับใบมาแล้วผมต้องพูดด้วยปากผม ด้วยความเข้าใจผม ผมถึงจะเทศแต่ถ้าให้ผมไปอ่านให้โยมฟังผมก็จะเอ้ย ผมจะไปอ่านทำไมก็เอาหนังสือไปให้โยมอ่านอีกที่บ้านไม่ดีเหรอผมต้องอ่าน ไม่ผมจะไม่ทำผมต้องเทศด้วยปากเปล่าแต่ผมเตรียมตัวมาพร้อมนะผมเตรียมตัวตลอดนะ นั้น ผมต้อง พูดด้วยความเข้าใจของผมใบลานผมก็ถือไว้เฉยๆแต่ผมเตรียมมาหมดแล้วล่ะ ถามว่าทำไมพูดด้วยปากตัวเองด้วยความเข้าใจตัวเองดีกว่าอ่านหนังสือให้โยมฟังอ่านใบลานให้โยมฟังดีกว่ายังไงครับดีกว่าอย่างนี้ครับ แม้ท่านพูดด้วยสติปัญญาไหวพริบของท่านแล้ว มันพลาดแต่ท่านจะได้เรียนรู้ทันที ผมเทศผมจะมีคนไลฟ์สดหรือไม่ก็อัดวิดีโอไว้เพื่อเอามาปรับปรุงนี่ผมอัดวิดีโอไว้เนี่ยผมเอาไปปรับปรุงตัวเองนะว่าผมพลาดตรงไหนผมอาจจะอธิบายแค่อนาล็อกดิจิตอลเนี่ยเอ๊ะผมน่าจะอธิบายง่ายกว่านี้นะอย่างเงี้ยผมก็จะไปดูแต่ผมอธิบายหมดแล้วล่ะชัดแล้วล่ะ เพราะผมอ่านหนังสือตลอดเข้าใจปะ ผมอ่านหนังสือตลอดนะผมเตรียมตลอดนะทั้งเรื่องศาสนาเรื่องปรัชญาเรื่องเทคโนโลยีผมอ่านตลอดผมต้องพร้อมเสมอเทศก็เหมือนกัน ไป ไปเมื่อกี้นี่เขาก็ให้เทศเจ้าวาดมานั่งฟังนะ เจ้าวาดก็มานั่งฟัง คนฉลาดนี่นะถ้าเขาไม่รับสายสองครั้งแล้วก็ต้องหยุดนะ เด็กอันนี้มันเด็กพิเศษ ฝาแฝด มันจะโทรมาถามผมจะกลับกรุงเทพวันไหนอย่างเงี้ยประมาณนั้น ผมพูดเรื่องอะไรถ้าท่านเทศด้วยปากเปล่าด้วยสติปัญญาของท่าน ไหวพริบปฏิภาณของท่านจะเจริญจะก้าวหน้าท่านจะเรียนรู้ แต่ท่านเป็นอ่านใบลานโยมฟังน่ะ ท่านแทบไม่ได้ใช้ไหวพริบปฏิภาณอะไรทั้งสิ้นเลย แค่ตามองท่านก็อ่านได้แล้ว เข้าใจไหมครับ ผมต้องสอนลูกศิษย์ผมคนนี้แหละ ว่าถ้าโทรไปหาเขาสามเขาไม่รับสายนะจะโทรเขาคงยังไม่พร้อมรับเข้าใจไหม จำไว้เลยนะ เลยสามทุ่มก็อย่าโทรไปหาเขาเผื่อเขาทำอะไรกันอยู่ เลยสามทุ่มแล้วจะโทรไปหาโยมเนี่ยเห็นไหม ผมจะปิดเครื่องกันตอนนี้แหละ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องอะไร เห็นไหม ไหวพริบปฏิภาณจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าท่านยังจะอ่านหนังสือให้โยมฟัง ท่านจะต้องพูดด้วยปากเปล่าพูดด้วย ด้วยสติปัญญาความเข้าใจของท่านแล้วไหวพริบปฏิภาณของท่านจะเจริญเติบโตไหวพริบปฏิภาณคืออะไรไหวพริบปฏิภาณคือ การไม่ได้เตรียมตัวล่วงหน้า อะไรก็แล้วแต่ที่ท่านไม่ได้เตรียมตัวล่วงหน้ามาก่อน คือท่านใช้ทรัพยากรที่ท่านมีความเข้าใจที่ท่านมีด้วยตัวของท่านเองณขณะนั้นเราเรียกว่าไหวพริบปฏิภาณไหวพริบปฏิภาณจะไม่มีการเตรียมตัวล่วงหน้า ถ้าเมื่อไหร่ท่านเตรียมตัวล่วงหน้าไม่ใช่ไหวพริบปฏิภาณไหวพริบปฏิภาณต้องเกิดเฉพาะหน้า ท่านไปเทศเทศบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเข้าไหวพริบปฏิภาณท่านจะเกิดเอง มีพระอยู่รูปหนึ่งที่วัดผม จบปริญญาเอก ใครให้เทศก็ไม่เทศไม่เทศครับมีวันหนึ่งถูกไฟบังคับเจ้าวาดให้เทศปฏิเสธไม่ได้ขึ้นไปแค่ศีลห้าก็ให้ผิดแล้วครับ เป็นมหาปริญญาจบปริญญาเอกด้วยแค่ศีลห้าก็ให้ผิดไม่ใช่เขาไม่รู้ว่าศีลห้าคืออะไรแต่เพราะไม่เคยขึ้นไง ขึ้นไปเทศเจ้าวาดก็นั่งฟังพระลูกวัดก็นั่งฟังโยมก็นั่งฟังวันมาฆะวันวิสาขะใช่ไหมเพราะความไม่เคย แค่ให้ศีลก็ผิดแล้ว พอมันผิดแล้วใช่ไหมเริ่มเป๋แล้ว ครับเริ่มเป๋แล้ว เริ่มเกิดความไม่มั่นใจนั่นเอง พอเนื้อหา ก็เริ่มไปไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าท่านไม่เคยชินกับสถานการณ์ ความรู้มีแต่ว่าสถานการณ์นี้ไม่ พอประมาเกิดรู้สึกว่าตัวเองพูดผิดอะไรนู่นนี่นั่นปุ๊บ เครียดเกิดมันกดดันครับสติปัญญาที่เตรียมมามันหายเกือบหมดเลยครับเหลือประมาณจากร้อยก็เหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างให้ฟังว่าไหวพริบปฏิภาณนั้น มันจะเกิดได้ไม่ได้มันมันต้องเป็นสิ่งที่เราทำประจำแล้วไม่มีการเตรียมตัวล่วงหน้าเข้าใจไหม เรียกว่าไหวพริบปฏิภาณ โยมให้เทศท่านไปเทศเลยครับจะดีไม่ดีท่านค่อยเทศ เข้าใจไหม โอ้ยเนาะ เดี๋ยวถ้ามาอีกรอบนี้ต้องบอกแล้ว ต้องบอกแล้วเดี๋ยว คือเด็กเขาเป็นเด็กพิเศษนะ เด็กพิเศษรู้จักไหม คือการเรียนรู้เขาน้อยอ่ะ เด็กพิเศษเนี่ยมันจะเออก็ไม่ใช่นะแต่ก็ยังใช้ชีวิตได้ปกติก็เรียกเด็กพิเศษ ออทิสติกอ่ะ พูดถึงเรื่องอะไรเมื่อกี้นี้ อ่ะเราจะสื่อสารยังไงครับ ไหวพริบปฏิภาณเวลาคนในเทศอย่าปฏิเสธ จะเทศได้ดีไม่ดีแต่นั่นคือการเริ่มต้นของเราผมนี่เทศตั้งแต่เป็นเณรครับ อยู่ที่วัดเจ้าวาดชอบให้ผมเทศ วาคะวิสาขะ แล้วผมเทศผมก็ไม่เอาตังค์ผมก็ถวายค่าน้ำค่าไฟวัดหมดเลยแกจะชอบตรงนี้หรือเปล่าผมไม่ทราบ และผมสอนหนังสือผมสอนหนังสือให้ลูกศิษย์ผมเยอะลูกศิษย์ผมตั้งแต่ต้นซอยถึงปลายซอยนะผมชอบสอนหนังสือ สอนหนังสือภาษาอังกฤษให้เด็กสอนคอมพิวเตอร์เนี่ยผมสอนไปตั้งแต่ตั้งแต่เป็นเณรก็เริ่มสอนไปเรื่อยๆสอนผมชอบสอนผมไม่อยู่เฉย แล้วถ้าผมเทศแล้วคนมาฟังเทศ มีทั้งพ่อเด็กแม่เด็กแล้วได้ตังค์เยอะเข้าใจไหม เพราะคนรู้จักเขาไม่ถวายเราบาทสองบาทนะ เขารู้จักกับคนเทศเวลาเขาเอามาใส่กันเทศ ห้าร้อยพันหนึ่ง แล้วอาจารย์ก็พอเทศเสร็จอาจารย์ก็เอาถวายวัดหมดเลยวันวิสาขะวันมาฆะที่ที่เขามาเวียนเทียนน่ะ จะว่าอาจจะชอบตัวนี้ก็ได้ อาจจะไม่ชอบตรงเนื้อหาก็ได้เป็นไปได้ นั้นเจ้าวาดองค์เก่าแม้กระทั่งองค์ใหม่ผมอยู่สองเจ้าวาดเจ้าวาดเก่ามรณะไปแล้ว ผมเทศประจำพอเทศประจำลีลามันเยอะกว่าคนทั่วไปนะครับมันเกิดเองครับ มันลีลามันมีตั้งแต่ตั้งนะโม เพราะเราเกิดความเคยชินแล้วตั้งนะโมก็มีลีลาครับขึ้นธรรมาสน์ก็มีลีลา เพราะมันเป็นการเรียนรู้พัฒนาของมันเองอาจารย์ไปเรียนการเทศอยู่สามรอบที่วัดประยูรครับเป็นเจ้าคุณของอดีตอธิการบดี พระพรหมบัณฑิตท่านสอนเทศนะผมไปเรียนกับท่านสามรอบนะ ตั้งแต่ถือใบลานถือยังไงจะมองโยมมองยังไง ไม่ได้ก้มหน้าเทศมองใบลานเยอะนะ ลีลาสอนตั้งแต่เรื่อง การถือใบลานจะไปเทศขึ้นธรรมาสน์ก็มีลีลาท่านสอนหมดนะพระพรหมบัณฑิตรู้จักใช่ไหมเจ้าวัดวัดประยูรนะครับผมเรียนกับท่านมาสามรอบเรียนเรื่องอะไรเรื่องเทศโดยเฉพาะเรื่องวิชาธรรมเทศนาเรียนตอนเข้าพรรษาผมไปสามรอบนะครับ ต้องเรียนนะครับหลักการวิธีการท่านต้องเรียน จริยธรรมท่านรู้แล้วเนาะว่าท่านจะเผยแพร่สื่อยังไงให้มีจริยธรรมไม่อาจารย์อะไรที่เขามีลิขสิทธิ์เราก็อย่าไปเผยแพร่มากเดี๋ยวเขาฟ้องเอาอาจารย์ก็ใช้วิธี แบบเว็บอาจารย์อาจารย์อะไรเรื่องที่เขาจะขายถ้าเราไปโพสต์ไปเผยแพร่เขาจะขายไม่ออกพระอาจารย์ก็จะซ่อนไว้รู้เฉพาะพวกเรา หนังสือจะอ่านตรงนี้นะแต่แอบไว้ เห็นไหม อาจารย์จะแอบไว้ใส่จุดไว้คือจะจุดไว้แต่ไม่บอกชื่อหนังสือจะไม่บอกว่าหนังสือวิชาอะไรใส่จุดไว้ก็บอกเฉพาะคนมาเรียนว่าถ้าอยากได้หนังสืออ่านนะท่านอยู่ตรงนี้นะ หนังสือบางเล่มไม่มีลิขสิทธิ์ก็ไม่เป็นไร บางเล่มก็มีลิขสิทธิ์เขาขายในตลาดเนี่ยเราไม่ควรเอามาโชว์เขาจะขายไม่ออก